สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับ teacher ชนนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นการทบทวนก่อนสอบนั่นเองนะคะ เราจะสอบกัน2หน่วยการเรียนรู้นะคะ นั่นก็คืองานช่างและงานประดิษฐ์นะคะ teacher จะทบทวนให้ทั้ง2หน่วยเลย มาเริ่มหน่วยแรกกันนะคะ เรื่องงานช่าง การบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวนะคะ ของเล่นที่ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ อย่างเช่น หุ่นยนต์พลาสติก ตุ๊กตาผ้าและของใช้ส่วนตัวอย่างเช่น กล่องดินสอ เสื้อผ้า แก้วน้ำพลาสติก ของเล่นของใช้ส่วนตัวที่ใช้งานเป็นประจำ อาจชำรุดเสียหายอย่างเช่น ชิ้นส่วนหลุดแตกหักฉีกขาดได้นะคะ จึงต้องรู้จักบำรุงรักษาและซ่อมแซมอย่างถูกวิธี เพื่อให้ใช้งานได้นาน ของเล่นของใช้ส่วนใหญ่นะคะ มักชำรุดเสียหายเพราะสาเหตุดังนี้เลย สาเหตุแรกนะคะคือเล่นหรือใช้งานผิดวิธีอย่างเช่นทำให้ของเล่นเนี่ยตกพื้นนะคะ ชิ้นส่วนแตกกระจาย งัดแงะหรือแกะส่วนประกอบต่างๆของของเล่นเนี่ยของใช้โดยไม่อ่านหรือดูคู่มือนะคะ ต่อไปนะคะ สาเหตุที่2ก็คือเล่นหรือใช้งานแล้วไม่เก็บไว้ที่เดิม อาจทำให้ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยหายไปได้นะคะ ถ้าต้องการให้ของเล่นของใช้ยังมีสภาพดีไว้เล่นแล้วก็ใช้งานได้นานนะคะ ควรบำรุงรักษาอย่างถูกวิธีดังนี้ค่ะ วิธีที่1ก็คือสำรวจชนิดของวัสดุที่ใช้ทำของเล่นของใช้ที่ชำรุด เพื่อจะได้บำรุงรักษาและซ่อมแซมได้ถูกต้องเหมาะสม ข้อที่2 ศึกษาคู่มือหรือคำแนะนำการใช้งานที่บริษัทผู้ผลิตของเล่นของใช้ทำขึ้นมา และแนบมากับของเล่นนะคะ ของใช้นั้นเนี่ยเพื่อให้ใช้งานได้ถูกต้องและบำรุงรักษาอย่างถูกวิธีนั่นเอง ข้อที่3นะคะ ตรวจสอบลักษณะการชำรุดของของเล่นของใช้ เพื่อจะได้บำรุงรักษาและซ่อมแซมได้ถูกต้องและเหมาะสม การบำรุงรักษาหรือซ่อมแซมของเล่นของใช้ให้กลับมาเล่นและใช้งานได้อีกนะคะ มีข้อควรคำนึงดังนี้เลย ข้อที่1นะคะ ต้องเก็บรักษาอะไหล่ต่างๆ หรือชิ้นส่วนที่ชำรุดไว้ด้วย เพื่อนำมาซ่อมแซมและประกอบใหม่ให้ใช้งานได้ดังเดิม ข้อที่2 ความปลอดภัยในการใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการซ่อมแซม โดยต้องใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมืออย่างระมัดระวังไม่หยอกล้อเล่นกันเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ ข้อที่ 3 การใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมืออย่างประหยัดและรู้คุณค่า โดยใช้เท่าที่จำเป็น ใช้อย่างถูกวิธี หมั่นบำรุงรักษาและซ่อมแซมเมื่อชำรุดเพื่อให้มีอายุการใช้งานยาวนานโดยไม่ต้องซื้อใหม่ ข้อที่ 4 การทำงานด้วยความประณีตละเอียดรอบคอบ ตรวจผลงานหากพบข้อบกพร่องควรแก้ไขให้เรียบร้อย ข้อที่ 5 ทำความสะอาดและจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้บำรุงรักษาและซ่อมแซมของเล่นของใช้รวมถึงบริเวณที่ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มาถึงประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัว ข้อที่ 1 ก็คือช่วยยืดอายุการใช้งานของของเล่นของใช้ส่วนตัว ข้อที่ 2 ก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อของเล่นของใช้ใหม่ ข้อที่ 3 นะคะ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ข้อที่ 4 ฝึกนิสัยให้เป็นคนช่างสังเกตละเอียดรอบคอบประณีตและรับผิดชอบ ข้อที่ 5 นะคะ เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถบำรุงรักษาของเล่นและซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวได้ด้วยตนเอง ตัวอย่างการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวนะคะ อันนี้เลยเขายกตัวอย่างมาเป็นรถนะคะ รถบังคับ เขาก็ใช้ผ้าชุบน้ำเนี่ยเบ็ดหมาดๆนะคะ เช็ดทำความสะอาดของเล่นพลาสติกนะคะ ใช้ประแจขันน็อตที่หลุดออกจากของเล่นให้แน่นเหมือนเดิม ใช้กาวร้อนติดชิ้นส่วนของของเล่นที่แตกหักที่ทำจากพลาสติกนะคะ ให้อยู่ในสภาพเดิม ใช้ไขควงสกรูนะคะ ตะปูควงเนี่ยที่หลุดออกจากของเล่นให้แน่นขึ้นนะคะ ตัวอย่างการบำรุงรักษาของเล่นของใช้นะคะ ของใช้ส่วนตัวนะคะ การซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวเขายกตัวอย่างมาทั้งหมด 4 อย่างนะคะ ก็คืออันแรกนะคะ เป็นนาฬิกาปลุกเนาะ เขาใช้กาวร้อนเนี่ยติดชิ้นส่วนนาฬิกาปลุกพลาสติกที่แตกหัก ส่วนอันที่2นะคะ เขาใช้เข็มและด้ายเนี่ยซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ด้ายเนี่ยขาดหลุดลุ่ยนะคะ ข้อที่3ก็คือเขาเนี่ยใช้กาวยางติดพื้นรองเท้าที่หลุดนะคะ และสุดท้ายเนี่ยเขาใช้สกอตเทป กระดาษกาวเทปผ้านะคะ ติดสารสมุดหรือหนังสือที่ขาดนั่นเองค่ะ เรื่องงานช่างก็จบไปแล้วนะคะ 1 หน่วย เหลืออีก 1 หน่วยนั่นก็คือ งานประดิษฐ์นั่นเองนะคะ เราจะสอบกัน2หน่วยนี้นะคะ มาทบทวนเรื่องงานประดิษฐ์กันก่อนนะคะ ประเภทของงานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์เนี่ยเป็นการนำวัสดุหรือเศษวัสดุในท้องถิ่นเนี่ยมาทำเป็นของเล่นเป็นสิ่งของเครื่องใช้ใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นของเล่นของใช้หรือนำมาตกแต่งสิ่งของเพื่อเพิ่มความสวยงามและความน่าสนใจ งานประดิษฐ์โดยทั่วไปนะคะ แบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆนะคะ ดังนี้เลย ประเภทที่1ก็คือของเล่นนะคะ เป็นสิ่งของที่ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ พัฒนากล้ามเนื้อและการเคลื่อนไหว ส่วนประเภทที่2นะคะ นั่นก็คือของใช้นะคะ เป็นสิ่งของสำหรับใช้สอยในชีวิตประจำวัน ข้อที่3ก็คือของตกแต่งนะคะ เป็นสิ่งของที่ใช้ประดับตกแต่งให้สวยงามและแปลกใหม่ขึ้น อย่างเช่น ตกแต่งเสื้อผ้า อาคาร บ้านเรือน สถานที่ต่างๆนะคะ มาดูประเภทแรกนะคะ ของเล่นนะคะ อย่างเช่นกังหันลม รถจากขวดน้ำพลาสติกนะคะ โทรศัพท์กระป๋อง หน้ากากกระดาษ มงกุฎแฟนซีนะคะ หรือว่าจะเป็นว่าวกระดาษก็ได้นะคะ ต่อไปมาถึงประเภทของของใช้นะคะ อย่างเช่น ซองกรรไกรที่เย็บจากผ้าใช้ใส่กรรไกรนะคะ หรือจะเป็นพัดจากกระดาษนะคะ ใช้พัดให้คลายความร้อน ข้อที่3ก็คือกล่องใส่ของจากกระดาษนะคะ ใช้เก็บอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆนะคะ หรือจะเป็นของใช้กระป๋องออมสินนะคะ จากขวดนมใช้เก็บเงินนั่นเอง ต่อไปประเภทสุดท้ายของตกแต่งนะคะ อย่างเช่น เข็มกลัดจากเกล็ดปลานะคะ ใช้ประดับตกแต่งเสื้อผ้า ต่างหูจากกะลามะพร้าวใช้เป็นเครื่องประดับนะคะ ดอกไม้ประดิษฐ์จากกระดาษย่นใช้ตกแต่งบ้านนะคะ หรือจะเป็นเครื่องแขวนจากเปลือกหอยนะคะ ใช้ตกแต่งบ้านเช่นกัน เราจะเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามารถนำมาประดิษฐ์ได้หลายอย่างเลย ต่อไปนะคะ มาดูวัสดุในท้องถิ่นกันนะคะ วัสดุในท้องถิ่นเนี่ยเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นที่นักเรียนอาศัยอยู่นะคะ ซึ่งอาจไม่ต้องซื้อหรือซื้อได้ในราคาถูก เพราะมีขายจำนวนมากนะคะ ตัวอย่างวัสดุในท้องถิ่นที่สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้นะคะ ก็คือดังนี้เลยนี่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่น เปลือกไม้ เชือกปอกระถางดินเผานะคะ กระดาษแข็ง เมล็ดพันธุ์พืชนะคะ สามารถมาประดิษฐ์เป็นกระถางต้นไม้ได้ บทอวยพรได้นะคะ หรือจะเป็นกระดาษสากะลามะพร้าวนะคะ สามารถนำมาตกแต่งเป็นกะลามะพร้าวแบบนี้ได้เลย หรือจะเป็นตอกไม้ไผ่นะคะ ทำมันเป็นกระจาดกระติบข้าวได้นะคะ พวกนี้เนี่ยจะได้มาจากวัสดุที่ทำมาจากพืชนะคะ ส่วนด้านขวามือก็คือวัสดุในท้องถิ่นที่เป็นส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ อย่างเช่นเปลือกหอยนะคะที่ไม่มีตัวหอยแล้ว สามารถนำมาทำม่านเปลือกหอยได้ พวงกุญแจเปลือกหอยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเปลือกไข่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ นั่นคือกรอบรูปจากเปลือกไข่นะคะ กระเป๋าถือจากเปลือกหอยนะคะ หรือจะเป็นขนนกขนไก่ใช้ได้หมดเลย หรือจะเป็น เกล็ดปลานะคะ กับเกล็ดปลาเนี่ยเขาก็จะผ่านการล้างการย้อมสีมานะคะ ก่อนที่จะนำมาประดิษฐ์เป็นของสิ่งต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ วัสดุท้องถิ่นประเภทหินและดินนะคะ ก็จะมี หินนะคะที่จะทำเป็นที่ทับกระดาษก็ได้ ถ้าจะเป็นดินเหนียวก็เป็นภาชนะดินเผานะคะ ผ่านการเผาจนมาเป็นกระถางที่สวยงามที่เราเคยเห็นกันในตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ หรือจะเป็นวัสดุในท้องถิ่นประเภทผ้านะคะ มีผ้าทอพื้นเมืองอาจจะไปทำเป็นกระเป๋าก็ได้กระโปรงทำเป็นเสื้อก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเศษผ้าต่างๆนะคะที่ เราไม่ใช้แล้วนะคะ ก็สามารถมาทำเป็นพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้าได้เช่นกัน มาดูเครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์นั้นนะคะ งานประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุในท้องถิ่นน่ะจำเป็นต้องใช้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับลักษณะงานนะคะ เพื่อให้ผลงานเนี่ยสำเร็จสมบูรณ์สวยงาม ประหยัดเวลา และประหยัดแรงงานในการทำงานนะคะ มาดูกันเลยนะคะ อันแรกนะคะก็คือคัตเตอร์นะคะ ใช้สำหรับตัดหรือกรีดวัสดุบางๆ อย่างเช่นกระดาษพลาสติกชนิดแผ่นให้ขาดออกจากกันนะคะ หรือว่าจะเป็นมีดตัดนะคะ ใช้ตัดกิ่งไม้ขนาดเล็กที่ไม่หนามาก ส่วนต่อไปนะคะก็คือกรรไกรนะคะ ใช้สำหรับตัดวัสดุบางๆ อย่างเช่น กระดาษพลาสติกชนิดแผ่นใบไม้แห้งผ้านะคะ ให้ขาดออกจากกัน กรรไกรที่เลือกใช้เนี่ยต้องจับถนัดมือและเหมาะกับวัสดุที่จะตัดด้วยนะคะ ต่อไปค้อนนะคะ ค้อนเนี่ยใช้สำหรับตอกตะปู เคาะทุบวัสดุต่างๆ ให้ได้รูปทรงหรือยึดติดกัน ต่อไปก็คือคีมนะคะ ใช้สำหรับจับถอนบีบวัสดุต่างๆ เช่นตะปูลวด ต่อไปนะคะ เลื่อยฉลุนะคะ ใช้สำหรับเลื่อยฉลุลวดลาย หรือตัดแผ่นไม้บางๆ เพื่อให้ได้ตามแบบและขนาดที่ต้องการ ต่อไปนะคะก็คือกาว ใช้สำหรับปะติดหรือยึดวัสดุให้ติดกัน กาวมีหลายชนิดนะคะ ซึ่งควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับวัสดุอย่างเช่น กาวลาเท็กซ์นะคะ ใช้ติดกระดาษผ้า ไม้ กาวพลังช้างใช้ติด พลาสติกนะคะ ต่อไปก็คืออุปกรณ์เครื่องเขียนอย่างเช่นดินสอ ใช้สำหรับร่างภาพเพื่อออกแบบงานประดิษฐ์ ไม้บรรทัดใช้สำหรับวัดระยะ สีน้ำและพู่กันเนี่ยใช้สำหรับระบายสีนะคะ มาดูกระบวนการของงานประดิษฐ์กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการกำหนดปัญหาและความต้องการ เป็นการกำหนดของใช้ที่จะประดิษฐ์นะคะ ข้อที่2ก็คือการรวบรวมข้อมูลนะคะ เป็นการรวบรวมความรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์และวิธีการประดิษฐ์ของใช้ที่กำหนดไว้ ข้อที่3นะคะก็คือการออกแบบและลงมือสร้างนะคะ เป็นการร่างภาพของใช้ที่จะประดิษฐ์ ซึ่งประกอบไปด้วย ด้านกว้างและด้านยาวนะคะ มีการเตรียมวัสดุอุปกรณ์และลงมือปฏิบัติจนเสร็จนั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการประเมินผลนะคะ เป็นการตรวจดูความเรียบร้อยหรือข้อบกพร่องของผลงาน ถ้าพบจะได้แก้ไขให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งแนวการต่างนะคะ โดยใช้วัสดุท้องถิ่นนะคะ เขายกตัวอย่างมาให้ก็คือกระถางต้นไม้นะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุในท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่น เชือกปอกิ่งไม้แห้งนะคะ เมล็ดถั่วแดงนะคะ นี่เขาจะมีการร่างภาพต่างๆนะคะ แล้วก็ประดิษฐ์นะคะ ตกแต่งจนออกมาเป็นกระถางต้นไม้ที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือนะคะ จากวัสดุท้องถิ่น เขาเนี่ยใช้ใบไม้แห้ง กิ่งไม้แห้ง ดอกไม้แห้งนะคะ เมล็ดพืช เชือกปอ ขนสัตว์ต่างๆนะคะ เขาจะมีการร่างภาพก่อนนะคะ นี่ร่างภาพไว้ 3 แบบนะคะ และเขาก็จะลงมือปฏิบัติเนี่ยให้ตรงออกมาตามแบบแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นชิ้นงานที่สวยงาม ต่อไปนะคะ มาถึงประโยชน์ของการประดิษฐ์ของใช้ในโอกาสต่างๆนะคะ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่น ประโยชน์ข้อที่ 1 ก็คือเพิ่มมูลค่าของวัสดุในท้องถิ่น ข้อที่ 2 คือมีของใช้ที่เป็นประโยชน์หรือใช้มอบเป็นของขวัญของที่ระลึกแก่ผู้อื่นโดยไม่ต้องซื้อ ข้อที่ 3 นะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะใช้วัสดุในท้องถิ่นที่หาซื้อได้ง่ายและราคาถูก ข้อที่ 4 นะคะ ก็คืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพราะใช้วัสดุธรรมชาติซึ่งสามารถย่อยสลายได้ มาประดิษฐ์เป็นของใช้ ข้อที่ 5 ก็คือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ก็คือส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบชิ้นงานให้มีความสวยงามแปลกใหม่ ข้อที่ 7 นะคะ เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถทำของใช้จากวัสดุในท้องถิ่นได้สำเร็จด้วยตนเอง ข้อที่ 8 นะคะ ฝึกความอดทนในการประดิษฐ์ของใช้ให้สำเร็จ ข้อที่ 9 นะคะ นำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ได้ที่ 10 นะคะ ก็คือประชาสัมพันธ์ท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักนะคะ เมื่อนำผลงานที่ทำได้เนี่ยไปจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ เนื้อหาต่างๆที่เราจะสอบก็มีอยู่ 2 หน่วยนี้นะคะ นักเรียนสามารถอ่านทบทวนได้นะคะ หรือจะดูคลิปนี้วนอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนก่อนสอบนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ